สวัสดีค่ะทุกคน พาเดินเล่นที่ หาดชะอำนะคะทุกคน ขอเวลาไลฟ์สักประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะคะ ก็ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคะ ก็เลย วันนี้ไลฟ์เอาแล้วกันเนาะ พาทุกคนมาเดินดู เดินเที่ยวทะเลนะคะ ก็มีเรือให้ดูด้วยนะ เรือชาวประมงนะคะทุกคน แล้วก็ทะเลวันนี้ ทะเลอาจจะสีน้ำขุ่นมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าทะเลหลังฝนตกแล้วก็ เดี๋ยวฝนก็จะตกอีกนะคะ ดูฝั่ง ฟากของทะเลนะคะ ทุกคนเห็นไหม ฟ้ามืดมาก โซนชะอำเหนือเนาะ ฝนน่าจะตกแล้วนะคะ วันนี้ พามาเดินออกกำลังกายนะคะทุกคน อยู่ห้องนานมันเบื่อเนาะ เพราะว่าไม่ได้มีเรียนทุกวันนะคะทุกคน มีเรียนแค่อาทิตย์ละ2 วัน เวลามันว่างเยอะเนาะ แล้วก็รอเวลา เปลี่ยน รอเวลาเปลี่ยน โอ้ยเจอปูเสฉวน รอเวลา ทุกคนเห็นปูเสฉวน เนี่ยปูเสฉวน รอเวลาย้ายที่นะทุกคน รอเวลาย้ายที่ ตัวใหญ่ด้วยนะปูเสฉวน บ้านหลังใหญ่ รอเวลาเนาะ รอย้าย ไปอยู่ในตัวเมืองกว่านี้นิดนึงก็จะ มีเวลาทำอะไรอะไรมากขึ้นเนาะ มันจะสะดวกกว่าตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ มีคนเข้ามาดูกี่คนอ่ะ20คนเลยเหรอ ขอโทษถ้ามองไม่เห็น ถ้ามองไม่เห็นคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ อันนี้จะเป็น ชะอำใต้นะคะทุกคน ทะเลนะคะหลังฝนตกแล้วก็ คิดว่าอีกไม่นานฝนก็จะตกเหมือนกันนะคะ อันนี้อากาศก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะแดดไม่ได้แรงมากนะมองเห็นเรือ ประมงไกลๆนะคะเป็นเรือประมงจริงๆนะคะ18คนเลยเหรอขอบคุณนะคะ โอ้ยเป็นครั้งแรกที่คนเข้ามาดูเยอะ ขอบคุณค่ะทุกคน Thank you everyone ขอบคุณนะคะทุกคน พาเดิน ก็ว่าจะเดินไม่นานหรอกพักหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้เหลือ7คน ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ ชะอำใต้นะคะทุกคน จะให้ดู โซนข้างหน้าโน้นนะคะที่ข่าวเครื่องบินตกรอบที่แล้วอะ ประมาณตึกไม่แน่ใจว่าตึกไหนเคยเดินไปถึงอยู่นะคะโซนข้างหน้านะคะ จะเป็นโซนที่เครื่องบิน ของตชด.ตกนะคะทุกคน แต่ไม่ได้เดินนานแล้วตั้งแต่มิสเตอร์กลับไปเนาะ แล้วก็ ห่างหายการเดิน ไปเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่า แดดแรงนะช่วงนั้นแต่ตอนนี้แดดน้อยนะคะแล้วก็ จะมีแบบ ฝนตกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหลือ2คนขอบคุณนะคะ ไอ้เมื่อกี้ทำไมคนมายังไง20คน หลงเข้ามาใช่ไหม ขออภัยถ้าไม่ได้เห็นเม้นต์ใครนะคะเห็นเม้นต์นิดนิดเหมือนกัน สวัสดีค่ะ คุณอะไรเนาะประกายทองนะคะ ถ้าอยากให้พี่จุ๊บ ติดตามกลับนะคะ เข้าไปเม้นใต้คลิปอันไหนของพี่จุ๊บไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่จุ๊บจะ ตามไปนะคะ นี่พาเดิน จะเดินลัดไปตรงนู้นอะแบบว่า เดินตรงนู้นอะมัน จะเดินได้เหรอ รอบที่แล้วเราเดินตรงไหนวะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เน็ตเป็นยังไงบ้างไม่รู้นะคะ เดินกลับทุกคน ไม่ได้ไปทางนู้นอะ ร้อน วันนี้น้องที่หาเห็ดไม่ได้มาไง น้ำมันเริ่มลงอะทุกคนลงกว่า เมื่อสักครู่ที่พี่จุ๊บเดินไปอะน้ำมันเยอะกว่าตรงนี้นะ อันนี้มัน ลงมากขึ้น อาจจะไม่เห็นคอมเมนต์ใครนะทุกคน เพราะว่า แสงมันจ้าเนาะ ก็จะเดินใน ทะเลนะ เดินลุยน้ำทะเล เดินลุยเดินลุย หินมันเยอะนะทุกคน เนี่ย หินก้อนเล็กๆเยอะ ก็จะมีเรือ โซนนี้นะคะ ยังเป็นโซนที่ชาวประมงหาปลาอยู่นะคะทุกคน มีชาวประมงเยอะอยู่ ภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรนะ fisherman fisherman ก็เป็นมีแบบ fisherman เยอะอยู่เนาะ ให้สักพักหนึ่ง มันจะเป็นหินเล็กๆ คือจะถอดรองเท้าไว้ข้างบนเนาะ จริงๆ ถ้าใส่รองเท้าเดินอ่ะ มันก็จะสะดวกกว่านี้ไง ไม่ต้องกลัว หอยบาด น้ำลงเร็วมาก เดินไปแค่แป๊บเดียวเองตรงเนี้ย น้ำลงแล้วอะ ลงเยอะอยู่ น้องปูตัวเล็กตัวน้อยวิ่งหลบกันชุลมุนวุ่นวาย มี โอ้ยขึ้นมาบนขาด้วย มีน้องปู แล้วก็ปูเสฉวน เยอะอยู่นะทุกคนมาดูนะ มีปูเสฉวน น้องปูตัวเล็กตัวน้อย โอ้ my god เตะอะไรอ่ะ เปลือกหอยแน่เลยอ่ะ เลือดออกไหม เลือดออก my god เนี่ยไม่ได้ใส่รองเท้าเดินอันตรายเหมือนกันนะทุกคน ขอโทษที่ไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะ เอาละ เดินที่ทรายดีกว่าเพื่อความปลอดภัยทุกคน เดี๋ยวอีกสักพักพี่จุ๊บก็จะลงแล้วนะ เมื่อกี้เตะเหมือนเปลือกหอยอ่ะ มันบาดนิ้ว ร้อน ร้อนอยู่นะ อากาศร้อนประมาณหนึ่ง เน็ตเป็นยังไงบ้างเนาะ ไม่ได้ทำคลิปวันนี้ ไลฟ์สักนิดหนึ่ง แล้วถ้าพี่จุ๊บอะได้ย้ายเข้าไปอยู่ใน ตัวหัวหินเนาะ จะ คิดว่าจะลอง ก่อนหลังจากเวลาว่างเนาะ อาจจะแบบ ขับมอเตอร์ไซค์ ไป สวนสน บางทีนะทุกคนเดี๋ยว ต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปเช็คก่อน เพราะว่า เหมือน หัวฉีดมันจะไม่ดี ไม่แน่ใจ มันจะไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่เนาะ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ก็เปลี่ยนแล้วแต่ มันยังสตาร์ทยากอยู่นะทุกคน อาจจะต้องแบบ ไปเช็ค หัวจ่ายเป็นพวกเขาเรียกอะไรเดี๋ยวนี้รถมันเป็นระบบ หัวฉีดไง ฝั่งชะอำ ฝั่งชะอำเหนือฝนตกนะทุกคน มองเห็น ฝนมันลงมาเป็นสายๆเลย เดี๋ยวก็น่าจะลงแล้วอ่ะ ไม่แน่ใจว่าใครเข้ามา คนไหน เพื่อนๆนะคะที่แบบ ต้องการให้พี่จุ๊บไปเยี่ยมเนาะ ทักทายไว้ใต้คลิปไหนคลิปหนึ่งก็ได้คลิปสั้นคลิปยาวอะไรก็แล้วแต่เนาะ เดี๋ยวพี่จุ๊บไปจิ้มนะคะ ไปทำความรู้จักนะคะ สำหรับมือใหม่ที่ทำ YouTube เนาะ พี่จุ๊บก็ไม่มือเก่าเนาะแต่ว่าก็ไม่เก่งนะคะแบบยังไม่ปังนะคะ ยังแบบ มือเก่าแต่ไม่ปังอ่ะยังแบบ <laughs> ไม่ปังอะค่ะ คงอีกนานทำไปเรื่อยๆนะคะอย่างน้อย อันนี้หอยอะไรเอ่ย อย่างน้อยก็เอาไว้เป็นช่องทางสำหรับ เก็บ หอยนี่น้องเขากินได้นะเนี่ย เก็บ memory การเดินทางของตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ เผื่อว่าในอนาคต เรามีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศเงี้ย เราก็จะได้มีที่เก็บข้อมูลเนาะ เพราะว่า บางที memory มันเต็มอะเราไม่สามารถเก็บอะไรไว้ได้เยอะ เราก็ต้องลบทิ้งใช่ไหม ลบทิ้งมันก็หายไปเลย แต่อยู่ใน YouTube เนี่ย ถึงเราจะลบไปแล้ว เราก็สามารถเข้ามาดูได้ ถึงจะไม่ได้ใช้ช่องตัวเองดูหรืออะไรก็แล้วแต่ ในคอมพิวเตอร์ถ้าเราไปค้นหา search หา เราก็จะเจอข้อมูล ของช่องเราอยู่อย่างเงี้ยเนาะ มันอยู่ในโลกออนไลน์อย่างเงี้ยโอเคอยู่นะ เดี๋ยวจะ ลงแล้วนะคะทุกคน เดินมาถึงสุดที่เรา เดินไปแล้ว ร้อนแล้วด้วย นะคะ เหลือ2คนใช่ไหม ขอบคุณนะคะทุกคนที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ ใครที่ ทำช่องน้องใหม่เนาะ เข้ามาทักทายไว้ใต้คลิปพี่จุ๊บได้หมดเลยนะคะใครก็ช่างที่เข้ามาชมย้อนหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ มาทักทายไว้ใต้คลิปคลิปไหนก็ได้คลิปสั้นคลิปยาวอะไรก็แล้วแต่เนาะ แล้วพี่จุ๊บจะกลับไป เยี่ยมเนาะไป หาเนาะไปตามกลับอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ YouTube ทำ ผ่านกฎ ค่อนข้างยากเนาะ ยากขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะน้องๆที่เข้ามาชมนะคะ ฝากไป เม้นใต้คลิปไหนพี่จุ๊บก็ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จุ๊บติดตามกลับ นะคะ พี่จุ๊บไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะทุกคน